หมายเลข 3 จะเปลี่ยนเวียงป่าเป้าไปสู่ยุคใหม่ หมายเลข 3 จะเปลี่ยนเวียงป่าเป้าให้ก้าวหน้า เวียงป่าเป้าต้องกล้าเปลี่ยน เปลี่ยนให้คนที่มีความรู้ ความสามารถเข้ามาดูแล เลือกตั้งสจเลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทาพรรคประชาชน เบอร์ 3 บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 แก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค น้ำดื่มน้ำใช้ น้ำในภาคการเกษตร ยกระดับมาตรฐานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ต้องเข้าไปบริการถึงบ้าน เลือกดรฟ้า บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ส่งเสริมธุรกิจครัวเรือน และวิสาหกิจชุมชน เลือกดรฟ้า บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 ยกระดับชุมชนให้เข้มแข็ง ให้เป็นชุมชนแห่งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เปิดพื้นที่ให้กลุ่มชาติพันธุ์นำวัฒนธรรมของชนเผ่า สู่สังคมภายนอก ผลักดันนโยบายการศึกษาทุกระดับอบจโปร่งใส ตรวจสอบได้ เลือกพรรคประชาชน เพื่อเปลี่ยนเวียงป่าเป้า บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 ชาวเวียงป่าเป้าร่วมใจ เลือกดรฟ้าทั้ง 4 ตำบล ตำบลป่างิ้ว ตำบลเวียงกาหลง ตำบลแม่เจดี ตำบลแม่เจดีใหม่ เข้าคูหา บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
เราอยากเห็นเวียงป่าเป้าก้าวไปข้างหน้า เราอยากเปลี่ยนเวียงป่าเป้าให้เท่าเทียม สร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับชุมชนบ้านเรา เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น ดรฟ้าณัฐกันใจกันทา บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 ลูกหลานคนเวียงป่าเป้าแท้ๆ ขอทำเพื่อบ้านเกิด เบอร์ 3 จบปริญญาเอก สาขาการบริหาร ประสบการณ์ทำงาน ครูโรงเรียนบ้านหม้อ โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านสันกู่ ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ ผู้ตรวจราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงราย เขต 2 และเขต 3 ดูแลการศึกษาของลูกหลานเวียงป่าเป้า และเชียงราย มากกว่า 30 ปี เลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 พรรคประชาชน อบจโปร่งใส ตรวจสอบได้ มาร่วมขับเคลื่อนตำบลของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เข้าคูหา กาเบอร์ 3 เลือกตั้งสจ.เลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 เข้ามาเป็นสจ.สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย พรรคประชาชน บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง